วันนี้มาแกงผัดพริกเป็ดใส่ ใส่ฟักทอง วันนี้มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา ผัดพริกเป็ด ผัดพริกเป็ดแล้วก็ใส่ ฟักทอง อืม ผัดพริกเฉยๆผัดพริกไม่ไม่ใส่กะทิ ไม่แกงกะทิ ผัดกับน้ำเนี่ย น้ำรวนเป็ด เป็ดถ้วยหนึ่ง ฟักทองถ้วยหนึ่ง พี่แค่นี้คงเผ็ดแล้ว แต่ใส่พริกขี้หนูหน่อยก็ได้ ให้มันดับกลิ่นเป็ดหน่อย แต่รวนแล้วอร่อยอยู่ ใส่พริกขี้หนูหน่อย ผัดพริกให้หอมหน่อยก่อน ทีนี้กะปิไม่มีเลย ไม่มีก็ไม่ใส่เพราะแกงกลางคืนเนี่ย แกงข้าวมืดเนี่ย ตี ตีห้า แกงตีห้าไง ปรุงรสเลย เดี๋ยวซุปข้างนอกสักก้อน เป็ดไม่เยอะหรอก ชาถ้วยเดียวเอง ซื้อมาไว้นานแล้ว พริกขี้หนู ก้อนนึง รอแก๊ส น้ำแห้ง น้ำเป็ดเนี่ยย่าจะผัดนะขลุกขลิกขลุกขลิกไง น้ำเป็ดนี่แหละผัด รวนแล้วน้ำมันออกไง หาน้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลกรวดเถอะ น้ำตาลกรวดมันจะอร่อย ใส่น้ำตาลทราย กรวดมันเล็กนะแตก ชูรสหน่อย ช้อนกลาง อื้อหือกระเด็นผัดพริกอ่ะ คงจะเผ็ดอยู่มั้งต้องใส่พริกขี้หนูไปหน่อย ก็พอละ ใส่เป็ดเลย จะผัดแห้งๆจะเอาน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกอ่ะ ไม่ไม่เอาน้ำเยอะ เพราะไม่ได้แกงกะทิไม่ ไม่กินน้ำถ้าแกงกะทิก็จะกินน้ำไง อันนี้จะกิน จะกินเนื้อเป็ดเฉยๆ เดี๋ยวค่อยชิม ใส่ฟักทองอ่ะ ฟักทองถ้วยหนึ่งชิ้นหนึ่งในยี่สิบกว่าบาท ไม่ได้ปอกเปลือกนะย่าชอบกินแบบ ไม่เปลือกมันแข็งดี ถ้าปอกเปลือกแล้วมันเละหมด ต้องเอาน้ำใส่หน่อย ฟักทองไม่สุก น้ำใส่หน่อย จะให้น้ำอยู่ระดับเนี้ยขลุกขลิกเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปเก็บโหระพาหน้าบ้านหน่อย ยังไม่สว่างเลยมืดเนี่ย แต่คงเก็บได้อยู่เพราะมันอยู่ที่รั้ว ใส่โหระพาหน่อยมันก็จะอร่อยเดี๋ยวชิมก่อน น้ำตาลละลายยังก็ไม่รู้ ยังขาดเค็มอีกหน่อย ใส่น้ำปลาอีกหน่อย ก็จะเอาน้ำแค่นี้ขลุกขลิกแค่นี้นะจะใส่โหระพาละ โหระพาไปเก็บมาหน่อย ก็สุกแล้วชิมแล้วอร่อยแล้ว ย่าก็ จะพอแค่นี้ วันนี้ ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ อืมแกงตอนเช้ายังไม่ตักใส่ถ้วยหรอก เดี๋ยวตักราดเอา อืมวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ